กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ปริยวิศว์นำพานิยายวายเรื่องแรกพบ หลงรักปักใจภาคหลานอ๋อง กลับมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้วนะครับ วันนี้แอดขอเสนอเป็นบทที่สามสิบสองที่มีชื่อว่า ปราบกบฏหัวใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องนิยายวายฟังฟินฟินกันด้วยนะครับกดเข้าไปฟังนิยายอีกหลายๆเรื่องที่อยู่ในช่อง ให้ด้วยนะครับ เมื่อตนตื่นขึ้นมาได้ สิ่งที่ทำให้จางจือหลินถึงกับต้องอาละวาดอยู่ในใจก็คือ ในขณะนี้กองทัพของชิงหลง กำลังจะเตรียมตัวกลับตำหนักเยี่ยชิง นี่มันอะไรกันน่ะ กระหม่อมขอทูลถามถึงคำอธิบายได้ไหมพะยะค่ะ อธิบายเรื่อง ก็เรื่องสงคราม ปราบโจรสลัดยังไงเล่าพะยะค่ะ หลานอ๋องเหลือบสายตาไปปราดมองที่หน้าน้องชายอยู่แวบหนึ่ง ก่อนที่เว่ยลุ่ยหลานจะพูดแทรกขึ้นมาทันทีอย่างรู้งาน สงครามที่โหดร้าย และยืดเยื้อยาวนานเหล่านั้น ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะจือหลิน นับเป็นความดีความชอบของเจ้า มากเลยทีเดียว ที่ช่วยออกความคิด วางแผนการรบในครั้งนี้ เห็นทีท่านอ๋อง ต้องปูนบำเหน็จรางวัลให้แก่เจ้าแล้วล่ะ จริงหรือไม่พะยะค่ะเสด็จพี่ แต่กระหม่อม ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แม้แต่เหยียบย่ำเข้าไปในสมรภูมิ เหตุใดท่านอ๋อง จึงรั้งให้กระหม่อมอยู่ที่นี่ โดยไม่ให้ตามเสด็จไปด้วยเล่าพะยะค่ะ จางจือหลินพูดสวนออกไปในทันที โดยที่หลานลู่หานยังคงอ้าปากค้าง ริมฝีปากที่อ้าออก เตรียมจะเอื้อนเอ่ยกลับหุบเข้ากัน สังเกตเห็นสีหน้าของอีกฝ่าย จริงจังมากมาย จนยากที่จะหลบเลี่ยงการเจรจา หลานอ๋องเป่าปากโล่ นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาตามตรง สงคราม ก็คือสงคราม ทั้งโหดร้ายและป่าเถื่อน มีแต่การหลั่งเลือด ทหารเสียเลือดเสียเนื้อ มีแต่ความตาย สองมือของเจ้า แม้แต่วิธีจับดาบ ยังลืมไปเสียสิ้น ตามไปด้วย เจ้าจะช่วยอะไรได้ จางจือหลินถึงกับอ่อนยวบลงไปในบัดดล แววตาที่เคยแข็งกร้าว กลับสั่นระริกขึ้นมา เพราะสิ่งที่หลานลู่หานพูดออกมา มันจริงทุกคำ คิดมาแล้ว ยิ่งทำให้เศร้าสลดยิ่งนัก เจ้าเตรียมตัวเถิด เราจะออกเดินทางในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ ลุยหลาน เจ้าก็กลับไปเตรียมตัวเถอะ พะยะค่ะ กระหม่อมขอทูลลา แม่ทัพหนุ่มคุกเข่าลงกับพื้นในทันที พร้อมวาดฝ่ามือมาประกบกันไว้ตรงหน้า ก่อนจะกล่าวอำลา แล้วทำท่าจะลุกออกไป แต่หนึ่งคำถามของจางจือหลิน ก็รั้งสองขาของเขาเอาไว้จนได้ แล้วใต้เท้าไปล่ะแม่ทัพเว่ย เอ่อ ลุยหลาน เจ้าทูลถามท่านอ๋องเองเถิดจือหลิน กระหม่อมขอทูลลาอีกครั้ง ว่าแล้วเว่ยลุยหลานก็ถอยหลังจากไปแบบไม่หันหลังกลับ ท่ามกลางความเงียบงันในยามค่ำคืน เสียงคลื่นกระทบฝั่ง ดังมาจากทางฝั่งชายหาดทางใต้ กลิ่นน้ำทะเลโชยมาชัดเจนยิ่งนัก จำไม่ได้แล้วว่าเกลี้ยวกลาดเคยไปเที่ยวทะเลบ้างหรือเปล่า คิดอีกทีตอนเด็กๆเขาน่าจะไม่เคยเห็นทะเลเลยสักครั้งเลยด้วยซ้ำ ในเมื่อไม่ได้รับคำตอบใดๆเลย เขาจึงเลือกที่จะเดินออกมาจากคุ้มจวนอ๋อง เสียเลยคนเดียวเงียบๆ คิดทบทวนดูแล้วจางจือหลินที่เกิดมาใหม่คนนี้ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ตัวอักษรที่มีอยู่ในหนังสือเป็นสิ่งถาวรชัดเจนแล้ว จะจบสงครามโจรสลัดได้ หลานลู่หานต้องขึ้นไปบนเรือของหัวหน้าโจรสลัด แล้วจากนั้นก็ นึกไม่ถึงว่าเจ้าอยากจะมานอนที่ชายหาด จางจือหลินเงียบไปบ้าง ไม่โต้ตอบออกไป ได้แต่แหงนมองท้องฟ้าที่มืดมิด ไร้ซึ่งแสงของดวงจันทร์ เมื่อคำตอบคือความเงียบ ไฉนเลยคนฉลาดอย่างหลานลู่หาน จะเดาสถานการณ์ไม่ออก ร่างสูงเดินเข้ามายืนเคียงข้างประชิดตัวกับจางจือหลินทันที หลานลู่หานนั้นรู้ดีอยู่แล้วว่า ความเงียบเป็นของคู่กันกับผู้ชายที่ชื่อจางจือหลิน แต่หลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกมาจากที่คุมขัง จางจือหลินก็เปลี่ยนเป็นคนละคนไปซะแล้ว จางจือหลินคนนี้เปรียบเสมือนเป็นจางจือหลินคนใหม่ เป็นจางจือหลินที่แปลกประหลาด จางจือหลินที่นึกอยากจะพูดอะไรก็พูด ไม่แยแสต่อผู้คนที่มองมาที่ตน ครั้นอีกฝ่ายนั้นเงียบไป กลับทำให้เขารู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบายได้ ราวกับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับหัวใจของนักรบร่างแกร่งอย่างหลานลู่หานซะแล้ว เจ้าจะไม่ส่งเสียงออกมาให้ข้าได้ยินบ้างหรือ ร่างบางเกือบจะหลุดขำออกมาเมื่อได้ยินถ้อยคำออดอ้อน จากหลานอ๋องผู้ยิ่งใหญ่ เกลียวกลาดไม่ใช่คนใจแข็งดังหินผา เหมือนกันกับจางจือหลินคนเก่า เขาออกจะเป็นคน ขี้ใจอ่อนเสียด้วยซ้ำ อีกฝ่ายพูดแค่ไม่กี่คำ เขาก็อ่อนเป็นขี้ผึ้งโดนไฟเสียแล้ว เหตุใดท่านอ๋อง จึงอยากได้ยินเสียงกระหม่อมนัก หลานลู่หานฉีกยิ้มกว้างออกมาอย่างไม่อาจควบคุมตัวเองได้ เขาดีใจอะไรนักหนา อยากได้ยินเสียงของอีกฝ่ายอะไรนักหนา ฉะไหนเลยจะหาคำตอบให้กับตัวเองได้ ยิ่งจางจือหลินผู้นี้ใจอ่อนกับเขาเพียงใด ก็ยิ่งเหมือนกันกับว่ายิ่งทำให้หลานอ๋องผู้ยิ่งใหญ่ในใต้ล่า หลงไหลในความอ่อนแอ ของเจ้าตัวต้วมเตี้ยมได้อย่างที่ไม่เคยเป็น เสียงของเจ้า ช่างน่ารำคาญนัก <laughs> แล้วเหตุใด จึงอยากได้ยินเล่าพะยะค่ะ แต่ความรำคาญ ที่น่ารำคาญนี้ อาจ ขาดไม่ได้ เสียงหัวเราะของจางจือหลินจึงค้างเติ่งอยู่บนอากาศ ที่มืดครึ้ม กระแสลมแรงที่พัดเข้ามา ปะทะกับใบหน้ายังไม่รู้สึก เพราะดวงหน้าหวานชาวาบไปทั้งแถบ ความเก้อเขินนั้นไม่อาจทำให้สามารถพูดอะไรต่อไปได้อีก เกลียวกลาดนั้นเงียบกริบเพราะ ไปไม่เป็น เขายังไม่เคยลืมเรื่องที่เคย บอกกับไอ้หลงว่าเขายังไม่เจอคนที่ใช่ ตอนที่ไอ้พี่เบิ้มที่ทั้งหล่อทั้งรวยคนนั้นเข้ามาจีบ สำหรับเขาแล้ว พระเอกนิยายเรื่องนี้ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา <laughs> แต่แล้วยังไงล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเกลี้ยวกลาดในตอนนี้ มันคือเรื่องจริง หรือความฝัน สวรรค์ ช่วยบอกผมที แต่สำหรับหลานอ๋องในขณะที่เงียบอยู่ในตอนนี้ เพียงเพราะกำลังสรรหาจุดเริ่มต้นของคำพูด ที่ต้องการจะเอื้อนเอ่ย เพราะหลานลู่หานเป็นถึงโอรสของกษัตริย์แคว้นต้าหาง วงเล็บ เมืองแห่งมหาราชา บางครั้งสิ่งที่อยากจะพูดอาจไม่ได้ง่ายอย่างที่ใจคิด เจ้าเคย มีคนรักหรือไม่ เอ่อ ข้าหมายถึง ในที่ที่เจ้าจากมา เกลี้ยวกาดหันควับไปมองร่างสูงที่ยืนอยู่ข้างๆในทันที เพราะแทบไม่เชื่อหูตัวเองว่า จะได้ยินคำถามเช่นนี้ ที่ผ่านมาเดาไม่ออกจริงๆว่าหลานลู่หานเชื่อในสิ่งที่เขาเล่าหรือเปล่า อย่างน้อยวันนี้คำถามนี้ก็บอกเป็นในว่า อีกฝ่าย ก็มีความเชื่ออยู่บ้าง ทูลท่านอ๋อง กระหม่อมไม่เคยมีคนรักพะยะค่ะ แต่ถ้าถามว่าเคยมีคนมาจีบไหม ตอบว่า มีพะยะค่ะ จีบ ทูลท่านอ๋อง กระหม่อมหมายถึง คนที่เข้ามาบอกว่าชอบพอกัน ก็พอมีอยู่ แล้วเจ้า กระหม่อมไม่ได้สนใจพวกเขา พวกเขา แสดงว่ามีหลายคนเหรอ สองสามคนพะยะค่ะ <laughs> เจ้าก็เป็นเช่นนี้เสมอ อยู่ที่ใด ก็มีสตรีมากมาย เข้ามาชื่นชมเจ้าไม่ว่างเว้น นามขององครักษ์จางจือหลิน เลื่องลือไปทั่วทั้งแผ่นดิน แม้แต่มาอยู่ที่ดินแดนเถื่อน ยังเมืองชิงหลง ก็ยังไม่วาย มีแต่คนหลงรักเจ้า ฮะ ไม่เว้นแม้แต่ สนมนางในของข้า ทูลท่านอ๋อง หากไม่ทรงมีหลักฐาน อย่าทรงได้ปลักปลำกระหม่อมเด็ดขาด กระหม่อมจะไม่ยอมรับข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้น <laughs> หลักฐานเหรอ หลักฐานอย่างนั้นหรือ จางจือหลิน จนป่านนี้แล้ว เจ้าถึงจะมาเรียกร้องขอหลักฐานอะไรจากข้า สามปีก่อน ข้ารอคอยการเรียกร้องขอความเป็นธรรม จากปากของเจ้า แต่เจ้ากลับนิ่งเฉย ไม่เอ่ยแม้สักคำ ที่จะแก้ตัว จนข้าหลงคิดไปว่าเจ้า รักนางจริงๆ เกลี้ยวกลาดหันมองหน้าหลานอ๋องนิ่ง แทบจะไม่กระพริบตา ที่แท้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ ที่ผ่านมาเขาคิดว่าเขาเข้าใจจางจือหลิน ว่าทำไมถึงเลือกที่จะไม่พูดอะไรกับคนตรงหน้า แต่ที่ไหนได้ที่ผ่านมา เขากลับไม่เคยเข้าใจจางจือหลินเลยต่างหาก เดิมที คิดว่าชีวิตของจางจือหลินช่างรันทดอดสู น่าสงสารที่สุดในเรื่องแล้ว แต่คนที่น่าสงสารสุด กลับเป็นหลานลู่หานหรือนี่ น้ำตาของจางจือหลินคลออยู่เต็มสองเบ้าตา ในขณะที่จ้องมองใบหน้าคมของหลานลู่หาน ความคับแค้นมันตื้นตันขึ้นมา คลออยู่ที่ดวงตาคู่สวย ทูลท่านอ๋อง พวกเขาที่กระหม่อมพูดถึง ล้วนแต่ไม่ใช่อิสตรีทั้งสิ้นพะยะค่ะหลานลู่หานขมวดคิ้วมุ่น พร้อมกับจดจ้อง ด้วยสายตาที่ตั้งคำถาม ซึ่งจางจือหลินเองก็พอเข้าใจ หากอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจในคำพูดเมื่อครู่ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ทั้งคู่เงียบกันไปนาน จนในที่สุดหลานลู่หานก็เริ่มพูดขึ้นมาก่อน อย่างที่ไม่เคยเป็นก่อนหน้านี้ ที่ห้องโถง ในตำหนักของข้า ขุนนางที่มาจากต้าหาง พูดคุยอะไรกับเจ้า จางจือหลินทำท่านึกอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบ อ๋อ ทูลท่านอ๋อง พวกเขาถามกระหม่อมว่า เออ กระหม่อมไม่รู้ว่ากระหม่อมควรพูดดีหรือไม่ ข้าถาม เจ้าก็ควรตอบ เออ จือหลิน ท่านอ๋องต้องสัญญากับกระหม่อมก่อนว่าจะไม่ทรงลงโทษกระหม่อมหากพูดออกไป ได้ ต้องพูดว่าสัญญาด้วยสิพะยะค่ะ <laughs> เจ้าตัวต้วมเตี้ยม เจ้านี่เรื่องมากเสียจริง ข้าสัญญา อืม พวกเขาถามกระหม่อมว่า กระหม่อมตัดแขนเสื้อจริงหรือไม่ หลานอ๋องหันควับทันที ตั้งแต่คำว่าตัดแขนเสื้อ หลุดออกมาจากปากของจางจือหลิน พร้อมกับจดจ้องไปที่คนที่พูดไม่วางตา อีกฝ่ายก็เจ้ยแจ้วต่อไปอย่างไม่แยแส กระหม่อมก็เลยตอบพวกเขาออกไปตามความเป็นจริง ว่า ใช่พะยะค่ะ กระหม่อมตัดแขนเสื้อจริงๆและก็ไม่ใช่แค่ตัดแขนเสื้อนะพะยะค่ะ กระหม่อมยังตัดขา คำว่าตัดขากางเกงด้วยของจางจือหลิน ถูกเบียดกลับคืนไป ในลำคอทันควัน เมื่อหลานลู่หานพุ่งริมฝีปากหยัก เข้ามาประกบริมฝีปากอิ่ม ที่ขยับเจ้ยแจ้วอยู่นั้นให้หยุดชะงักลงไปกระทันหัน สองฝ่ามือหนาประคองร่างบางที่อ่อนระทวยเอาไว้ไม่ให้ล้มลงไปเพราะไร้เรี่ยวแรงจะยืนอีกแล้ว สองร่างเบียดเสียดคอเคลียกันอยู่ท่ามกลางแสงดาวนับร้อยนับพันดวง ที่ตอนนี้สายลมพัด เอาเมฆหมอกที่ปกคลุมอยู่ ได้หายไปจนหมดสิ้นแล้ว เหลือเพียงแต่ท้องฟ้าที่กระจ่างชัดเจน เปรียบเสมือนหัวใจของพวกเขาทั้งคู่ ที่ปราศจากซึ่งคำถาม หลานอ๋องคลายจุมพิษออกมาแต่ยังคงไม่ยอมปล่อยให้ร่างบางอยู่ห่างตัว ริมฝีปากหนายังคงนัวเนียอยู่ใกล้กับนวลแก้มและใบหูอยู่รำไร ทำไมถึงเพิ่งมาบอก ฮึ ทำไมไม่บอกข้า ให้เร็วกว่านี้ จือหลิน เรเรื่อง ที่กระหม่อม ตัดแขนเสื้อ หรือพะยะค่ะ ถูกแล้ว นานแล้วหรือ จางจือหลินทำท่านึก จะตอบยังไงดี จำไม่ได้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้แต่ว่า ทูลท่านอ๋อง นานแล้วพะยะค่ะ โอ้อุ๊ย ท่านอ๋อง หลานลู่หานตวัดร่างบางขึ้นมาไว้ในอ้อมแขนทันที ในขณะที่จางจือหลินกำลังงวยงง ว่าเขาพูดอะไรผิดกัน ร่างสูงก็พาเขาเดินกลับไปในคุ้มจวนอ๋องอย่างรวดเร็วไม่รีรอ ด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมสุขอยู่เต็มหัวใจ ในที่สุด ทุกสิ่งที่คลางแคลงใจอยู่มานานหลายปี ก็คลี่คลายออกไปเสียที ต่อไปนี้ เจ้าจงเป็นของข้า ทั้งตัวและหัวใจ จางจือหลิน จบตอนที่สามสิบสองที่ชื่อว่าปราบกบฏหัวใจลงไปแล้วนะครับ หวังว่านิยายวายเรื่องนี้จะทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขในการรับฟัง ขอบคุณ และก็ดีใจมากๆที่ทุกคนชื่นชอบนิยายวายของปริยวิทย์นะครับ ขอบคุณที่ชมว่าเสียง ไพเราะนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ทุกคนรักในตัวละคร ในนิยายวาย ทุกเรื่องของแอดนะครับเป็นกำลังใจให้ปริยวิทย์ด้วยการกด เข้าไปฟังนิยายวาย ทั้งเรื่องที่อ่านอยู่ตอนนี้และก็เรื่องที่จบไปแล้วด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ที่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินในวันถัดไปนะครับบ๊ายบายครับ